ตัวพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็รู้สึกว่าจะมี Content นี้มานานมากแล้วก็คือ Content เรื่องเกี่ยวกับนายกหนีสภา
เออ
หนีการตอบกระทู้
อืม อืม
ตั้งแต่คนก่อนแล้วเปล่า
หรือใดๆก็ตาม
เออ
แล้วก็จะมีชุดคำอธิบาย
อืม
อืม
จากฟากฝั่งของรัฐบาลว่านายกไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องมาตอบกระทู้
อืม
หรือนายกได้แจ้งไว้ตั้งนานแล้วว่าจะมีอีเวนต์นั้นอีเวนต์นี้อีเวนต์นู้น
อืม
แล้วพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนก็มาเล่นการเมืองแบบเก่ามาเล่นการเมืองที่เป็นการเมืองวาทกรรมโจีมตีในการใส่ร้ายว่าไม่ทั้งที่คุณรู้ก่อนอยู่แล้ว
อืม โจมต อืม
เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างมากเลยนะคุณลิซ่ามีความเห็นยังไงเรื่องนี้
ไม่ตั้งแต่ประยุทธ์แล้วตั้งแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์แล้วแล้วมันก็มาเป็นรัฐบาลเพื่อไทยอีกคือมันเหมือนกันเป๊ะเลย
ซึ่งมันไม่น่าเชื่อเลยเนาะ เออ
ที่บอกว่านายกก็ให้คนอื่นมาตอบไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
แต่สุดท้ายแล้วเวลาที่มันมีปัญหาใหญ่มากในประเทศเนี้ยเราก็ต้องการถามผู้บังคับบัญชาสูงสุดหรือเปล่า
อืมอืม
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
อย่างน้อยๆเป็นการที่จะทำให้ประชาชนเขารู้ว่าคุณได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้จริงๆ
อืมอืม
ครับ
คุณเห็นปัญหาเหล่านี้จริงๆเขาไม่ได้แบบต้องการให้คุณแบบการตอบคือเท่ากับแก้ไขหรอก
อืม
อืม
แต่มันคือการที่ทุกอย่างมันอยู่ในสายตาคุณใช่ไหมคุณได้เห็นมาแล้วจริงๆใช่ไหมมันอยู่ในขอบเขตอำนาจหน้าที่คุณใช่ไหมแต่วันนี้ซะรู้สึกว่าต่อให้ฝ่ายค้านออกมาพูดยังไงอะวันนี้ซะพูดเลยนะมันไม่เจ็บเท่ากับที่คุณในวันที่คุณเป็นฝ่ายค้านแล้วด่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรอก
อืม
อืมวิสารถามเพราะเกี่ยวพันกับลูกหลานท่านใช่หรือไม่และจะหนีตอบกระทู้ไปเรื่อยจนยุบสภา
เออเดี๋ยวมีสักวันหนึ่งก็จะย้อนถามว่าวันนั้นทำไมคุณเรียกร้องนายกมาตอบ
นี่ เออ เออ นี่ไงวิษณุยืนยันพลเอกประยุทธ์ไม่เคยหนี การตอบกระทู้แค่ติดภารกิจ
เฮ้ย
เหมือนปะ
เออเหมือนว่ะ
เฮ้ย
เหมือนว่ะ
เออเว้ย
อ๋อครับผม
แม่จะบอกว่าคล้ายก็อายคล้าย
เออ อ๋อแต่อันนี้มันก็เป็นข่าวจาก Voice TV อะนะ
ใช่
เออครับผม
ก็แหม Voice TV
วิษณุ ยะ
อ่าใช
เล่นข่าวนี้อย่างแข็ง่แรงมากเลยนะ
โอ้โหแข่งขันนะ2
ใช่
ปีสภาล่มซ้ำซาก12 ครั้งนายกหนีสภากระทบการแก้ปัญหาประชาชนเข้าใจไหมครับคุณยุทธพงศ์บอกมา
เออ เนี่ยให้ไปถามคุณวิสารคุณยุทธพงศ์ไปทำไมต้องเรียกร้องให้นายกมาตอบ
อืม ครับผม นี่เป็นนี่
นี่คุณจิรายุนี่
โอ้โหคนนี้เลย
ที่เพิ่งยกมือไหว้ขอโทษไปเนี่ย
ผมขอโทษครับนี่
ซัดหนีสภาต้องถามทิพย์ทิพย์คือใครวะ
ครับผม
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาถึงไม่มีจริงอ๋อโทษ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออครับผม
กูก็ไม่รู้ไงตำหนิประยุทธ์หนีสภาอีกแล้วหู
ตำหนิประยุทธ์ โอ้โห
ย
เป็นไงล่ะมึงนี่
เป็นไงประยุทธ์โดนเล่นไม่พักเลยตายเขินนะสิ
เออ เขินอ่ะเขินเขินเขินจักรพลนี่โอ้โห
โธ่ เขินนะสิ จักรพลตั้งสุทธิธรรมสสเชียงใหม่ฟาดแรงนายกหนีตอบกระทู้ฝุ่นพิษ PM 2.5 ถ้าท่านเป็นที่พึ่งของประชาชนไม่ได้อย่ากระเสือกกระสนมาเป็นรัฐบาล
อุ้ย
อ้าว
เจ็บไหมล่ะ ตายประยุทธ์ตาย
ผมว่า
เข้าใจยัง